ไม่เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนนะคะ จะได้ไม่เบื่อ
ไม่อยู่เป็นเพื่อนนะครับอยู่เป็นแฟนได้ไหมครับอันนี้
เรา โอ้โหมันน่าจะดีเหรอคะ
ตกลงมีใจหรือมีเน็ตครับ
ตอนนี้มีเน็ตค่ะ
อ๋อไม่มีใจใช่ไหม ลงรถปะ
มาก
เวลาอกหักอย่าเล่นเกมยิงปืนนะครับ
ทำไมเหรอคะ
พอมีแต่ช่วยมันมีแต่ที่ช่วยเล็งครับมันไม่มีที่ช่วยลืมฮะ
นี่พี่
ลา เธอได้สักทีลาก่อนให้เธอโชคดีฉันยังจำได้อยู่เลยเอาโทษทีครับพอดีพี่เพิ่งอกหักมาครับผมโทษทีนะพอเป็นหนูได้ไหมล่ะ
อาจจะเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างๆพี่ก็ได้ค่ะ
ว้า ย
เพราะทำไมเหรอคะ
ไปที่ว่าการอำเภอครับ
ไม่เลยเหรอคะ
จะไปตรวจที่เป็นสมรส เห็นเบอร์ยังครับ
โอ้เห็นแล้วค่ะ
ครับผม ยังไงเดี๋ยว
ไม่กระตุกใช่ไหม
จะไปกระตุกครับจะไปกระตุก
โอเคค่ะไม่กระตุกลื่นปืน
เอาไงไปพบกันใหม่นะครับ ใช่ครับ
ไว้พบกันใหม่ค่ะ
ไปพบกันใหม่ไว้ครั้งหน้าเจอกันอีก
ที่เขาบอกว่ามันจะ ไว้พบกันใหม่อ่ะมันจะไม่พบกันอีกนะคะ
ใช่ครับ ไว้เจอกันไว้พบกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสนใจเราจะไปพบกันอีกครับ ใช่ครับเคยใช้คำว่าเคยไหมครับ
งั้นเรา อืม
แบบเราเคยมาด้วยกันตรงนี้เราเคยมาเที่ยวด้วยกันตรงนี้นั่นแหละครับแค่คำว่าเคยคำเดียวครับ ก็จะร้องไห้แล้วครับก็เสียใจที่สุดแล้วครับ
โอ๊ยอย่าลองนะคะอย่าลองนะคะ ที่เขาบอกว่ามันจะ ไว้พบกันใหม่อ่ะมันจะไม่พบกันอีก
ใช่ครับ ไว้เจอกันไว้พบกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสนใจเราจะไปพบกันอีกครับ ใช่ครับเคยใช้คำว่าเคยไหมครับ
งั้นเรา
แบบเราเคยมาด้วยกันตรงนี้เราเคยมาเที่ยวด้วยกันตรงนี้ นั่นแหละครับแค่คำว่าเคยคำเดียวครับ ก็จะร้องไห้แล้วครับก็เสียใจที่สุดแล้วครับ
อย่าลองนะคะอย่าลองนะคะ
<laughs> ผมไม่อยากเข้าเกมมาตรงนี้เลย
พี่